Samsung Galaxy A52 5G จ่อเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon 750G รองรับ 5G แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับกล้องหลังสูงถึง 4 ตัวด้วยกัน HUAWEI Mate X2 สมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นใหม่เตรียมเปิดตัว 22 กุมภาพันธ์นี้ ใช้งานชิปเซต Kirin 9000 หลุดข้อมูลเซ็นเซอร์ ISOCELL 200 ล้านพิกเซลจาก Samsung คาดว่าจะนำไปใช้กับโทรศัพท์มือถือ ZTE Axon 30 Pro ที่กำลังจะเปิดตัวเป็นรุ่นแรก สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ มาที่ข่าวแรกดีกว่าผมลืมก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ คราวนี้มาจริงแล้วข่าวแรกนะครับเรียกได้ว่ามีข้อมูลหลุดเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกมาต่อเนื่องเลยทีเดียวและเราเนี่ยก็ทยอยอัพไปตามลำดับด้วยนะครับเพราะนอกเหนือจากตระกูล A Series แล้วยังมีตระกูล M Series ด้วยแต่วันนี้มาพูดถึง A Series ก่อนนะครับในรุ่นของ Galaxy A52 5G ครับ Samsung Galaxy A52 5G ในรหัสโมเดล SMA 5260 ปรากฏขึ้นบนฐานข้อมูลใน TENAA พร้อมเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องในเบื้องต้นด้วยว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูอยู่ที่ด้านบนตรงกลางและกล้องหลังดีไซน์ใหม่มาถึง 4 ตัวด้วยกันมาพร้อมกับไฟแฟลช LED ที่เรียงกันคล้ายกับ Galaxy S21 Ultra โทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปประจำปีนี้ครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการระบุถึงสเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการรองรับเครือข่าย 5G หน้าจอคมชัดระดับ AMOLED ขนาด 6.46 นิ้ว มีแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 750G ในเรื่องของ RAM ให้มา 6-8 กิกแบ่งเป็น 2 รุ่น ส่วน ROM หน่วยความจำในตัวเครื่องจะให้มาที่ 128 และ 256 กิกครับ มี4สีได้แก่สีดำ สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีขาวครับ ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy A52 5G จะเปิดตัวในราคาประมาณ 450 เหรียญ หรือประมาณ 13,500 บาท และจากการที่ได้ผ่านการรับรองในข้างต้นนี้ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ใกล้จะเปิดตัวแน่นอนครับ และถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้อีก หรือว่าเปิดตัวแล้วเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของค่ายหัวเว่ยในอนาคตอันใกล้นี้ที่จะเปิดตัวนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้เริ่มมีข่าวลือหนาหูว่าหัวเว่ยเตรียมออกมายืนยันนะครับเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นใหม่ของเขาในชื่อว่า HUAWEI Mate X2 เตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้แหละ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่มีทั้งหน้าจอนอกและหน้าจอในนะครับกล้องรวมๆกันแล้วเนี่ยถึง 4 ตัวด้วยกันให้ความละเอียดสูงที่ 50 ล้านพิกเซล ชิปเซตที่ใช้เป็น Kirin 9000 ครับ หัวเว่ยได้มีการเผยโฉม Mate X สมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นแรกของค่ายของเขานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2562 จากนั้นก็มีรุ่นภาคต่ออย่าง Mate XS รุ่นอัปเกรดให้หลังมาอีก 1 ปีด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ครบรอบ 3 ปีพอดีครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่โทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นใหม่ของเขาจะใกล้ช่วงเปิดตัวสักทีนะครับทายาทรุ่นต่อไปรุ่นนี้จะใช้ชื่อว่า HUAWEI Mate X2 ซึ่งรูปแบบการใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆกับ Samsung Galaxy Fold 2 ของ Samsung เวลาหน้าจอกางออกมาจะมีขนาดใหญ่ที่ 8.01 นิ้วครับ จะเป็นกางแบบว่ากางออกมาเหมือนเปิดหนังสือนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบการกางของรุ่นก่อนหน้านี้ ที่เป็นกางเหมือนคว่ำหนังสือลงนะครับ หน่วยประมวลผลที่ใช้เป็น Kirin 9000 อย่างที่เราบอกไว้ ซึ่งชิปเซตตัวนี้ก็ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ กล้องหลัง 4 ตัว มีกล้องซูมมาให้ด้วย เป็นซูมไฮบริด 10 เท่านะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ 4,400 มิลลิแอมป์การชาร์จก็เร็วอยู่ที่ 66 วัตต์ด้วยกำลังการชาร์จ ทำงานอยู่บนระบบ Android 10 ครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 2 สัปดาห์ เราจะได้ยลโฉมตัวโทรศัพท์มือถือสุดล้ำของค่ายหัวเว่ยในรุ่นของ Mate X2 กันนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม มีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ถัดมาที่ข่าวสุดท้ายประจำเช้านี้นะครับ เราจะมาพูดถึงข่าวหลุดของเซ็นเซอร์กล้องที่มีความชัดมากๆเลยทีเดียวที่ Samsung กำลังผลิตขึ้นมานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี 2564 นะครับ มีข่าวลือว่า Samsung กำลังซุ่มพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องของตัวเองให้ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแค่ข่าวลือนะครับ ไม่มีมูลเท็จจริงใดๆเลย ซึ่งไม่น่าเชื่อถือ แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง ZTE Axon รุ่น 30 Pro ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ออกมา เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องที่พัฒนาโดย Samsung ซึ่งให้ความละเอียดที่ชัดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล อันนี้แหละข่าวมูลก่อนหน้านี้ก็เลยดูเหมือนจะเป็นข่าวจริงมากขึ้นนะครับ หัวหน้าฝ่ายธุรกิจเซ็นเซอร์ภาพของ Samsung เคยกล่าวเอาไว้ว่าในช่วงเดือนเมษายน ทางบริษัทกำลังพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าดวงตาของมนุษย์ ซึ่งประเมินแล้วเทียบเท่าความละเอียดราวๆ 500 ล้านพิกเซล แต่เมื่อพิจารณาจากความเป็นไปได้ดูท่าทางว่ายังยากเกินไปสำหรับการใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ที่จะนำเซ็นเซอร์ตัวนี้ความละเอียดสูงๆมาใช้ในโทรศัพท์มือถือเนื่องจากมีข้อจำกัดในด้านของขนาด แล้วก็รวมถึงเลนส์ที่มีการแปรผันไปตามกาลเวลาด้วย ดังนั้นเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลจึงเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดในตอนนี้ ข้อมูลล่าสุดเปิดเผยว่าเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ในชื่อรหัส S5K GND จะมีขนาดอยู่ที่ 1 ต่อ 1.37 นิ้ว พร้อมกับพิกเซล 1.28 ไมครอน รองรับพิกเซลรวมทั้งหมดถึง 4 ต่อ 1 จุด และ 16 ต่อ 1 จุด เพื่อความไวต่อแสง และเพื่อเพิ่มระดับภาพได้ดีแม้ถ่ายในที่แสงน้อย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยว่าเซ็นเซอร์ภาพรุ่นดังกล่าว จะสามารถบันทึกวิดีโอในความละเอียดที่สูงถึง 16K ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดูอลังการมากๆเลยทีเดียว และถือว่าเป็นอะไรที่กินกำลังของหน่วยประมวลผล แถมยังกินพื้นที่ในการเก็บข้อมูลมากอีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะได้ใช้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ในรหัส S5K GND รุ่นนี้ก็คือ ZTE Axon 30 Pro ที่กำลังจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ ส่วน Galaxy Fold 3 รวมถึง Galaxy Note ก็อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงท้ายของปีนี้ ไม่แน่อาจจะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาใช้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่ากล้องของโทรศัพท์มือถือที่มีความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ยความคมชัดจะประมาณไหนกันแน่ อยากรู้เหมือนกันเนาะและทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย